ครับ คลิปนี้ผมขอชี้แจงเกี่ยวกับการที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสี่เดือนของไทยที่ได้แถลงอยู่ที่องค์การสหประชาชาติ แล้วก็โฆษกของกระทรวงการต่างประเทศของไทย ได้แถลงเกี่ยวกับว่ากัมพูชาจะไปทางไหน ท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์ได้ชี้แจงตอบโต้ไปทางรัฐมนตรีการต่างประเทศของกัมพูชาอยู่ที่องค์การสหประชาชาติ เกี่ยวกับคำที่ว่าถูกกระทำเขมรถูกกระทำที่ท่านพูดนะครับ ที่ท่านฟังท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาว่ากัมพูชาถูกกระทำและท่านบอกไม่จริง ท่านศรีศักดิ์รัฐมนตรีสี่ สี่เดือนของไทยบอกว่าไม่จริง ไทยต่างหากที่โดนกระทำหาว่ากัมพูชาบิดเบือน ไม่พูดความจริงและก็เสนอแต่ฝ่ายเดียว อันนี้ผมว่าท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์ท่านคงฟังฝ่ายเดียว ท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศท่านก็เคยอยู่ที่ทำงานกับองค์กรสิทธิมนุษยชนของเอ่อองค์กรระหว่างประเทศนะครับท่านก็มีความรู้นะครับท่านศรีศักดิ์แต่ว่าท่านเมื่อท่านฟังฝ่ายเดียวท่านก็พูดไม่ตรงประเด็นนะครับแล้วท่านพูดในเวทีนานาชาติด้วยก็ยิ่งทำให้เขาดูว่าการพูดของท่านเนี่ยมันบิดเบือนต่างหากนะครับบิดเบือนต่างหากฉะนั้นผมในนามผู้สื่อข่าวที่เห็นความจริงนะครับเพราะว่าผมฟังภาษาไทยก็ได้ผมพูดภาษากัมพูชาก็ได้ฉะนั้นผมฟังทั้งสองฝ่ายนะครับผมเลยเห็นว่าการที่ท่านศรีศักดิ์ยกประเด็นที่ว่าคนไทยถูกกระทำถูกระเบิดถูกอะไรนี่จริงยอมรับแต่ว่าท่านศรีศักดิ์ต้องทราบด้วยว่าทางกัมพูชาก็โดนระเบิดโดน M เอ่อ เอฟ สิบหก ของท่านทิ้งระเบิดไปซ้ำไปที่ทางกัมพูชาไม่ได้ใช้เครื่องบินแต่ท่านก็เอาเครื่องบินนะครับเครื่องบินรบทั้ง เอฟ สิบหก ทั้งกริปเปนนะครับท่านเอาทุกอย่างเลย <laughs> ถือว่าท่านโดนกระทำนะครับ แต่ว่าเมื่อทางรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา กล่าว กัมพูชาถูกกระทำคือมีว่า นะครับ หนึ่ง ไทยยิงทหารไทยยิงมา ทหารกัมพูชาก่อน หลักฐานมีนะครับ เริ่มแรกนู่นแหละอยู่ช่องบกที่ทหารไทยยิงทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งคนอ่ะ อันนี้มันเป็นการเริ่มไหมครับ ใน เอ็ม โอ ยู สอง เอ่อ สี่สามสี่สี่เนี่ย ก็ให้คุยกันไม่ใช่เหรอครับมีอะไรเราต้องก็ต้อง พบปะ แก้ปัญหาด้วยการเจรจา คุยกันไม่ใช่เหรอครับ และคุณเอากระบอกปืนมาแก้ปัญหา เอาปลายกระบอกปืนมาแก้ปัญหา อันนี้มันใครรังแกใครครับ นะครับแล้วก็เมื่อปะทะกัน ห้าวันห้าคืน ท่านเสียศักดิ์ไม่ได้เห็นว่าทางชาวกัมพูชาเป็นยังไงบ้างเหรอครับประชาชนชาวกัมพูชาก็อพยพหนีกระเจิง กับลูกระเบิดแล้วก็เครื่องบินระเบิดของเครื่องบินของคุณ เป็นหมื่นหมื่นคนนะครับ ก็ไม่ต่างกับคนไทยเท่าไหร่ แต่ว่าที่คุณ เอาเหตุผลหรือก็จุดที่ว่า บ้านเรือนหรือก็โรงเรียนไทยโดนอ่ะ มันไม่เท่ากับทางกัมพูชาโดนนะครับ คุณศรีศักดิ์ คุณมีความรู้คุณพูดในเวทีนานาชาติ ไม่ใช่ว่าประเทศอื่นๆโลกนี้เขาไม่รู้เรื่องนะครับ สื่อมันเร็วมาก ท่านต้องเปรียบเทียบด้วยครับว่า ทางกัมพูชาโดนแค่ไหนขนาดไหน เอาละผมจะเล่าให้ฟังว่าหนึ่ง วัด ก็โดนระเบิดของเครื่องบินของคุณ โรงเรียนก็โดนโรงเรียนกัมพูชานี่นะครับโรงเรียนเขมรที่คุณเรียกกันนี่แหละ ก็โดนเด็กนักเรียนก็ไม่ได้เรียน โรงพยาบาล ก็โดน คุณไม่ได้เห็นเหรอครับ แล้วที่สุดนะครับ ปราสาทพระวิหาร ก็โดนระเบิดของทหารพวกคุณ อันนี้ไม่อันนี้ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณใช่ไหมครับ อันนี้คุณโดนกระทำนะครับ ที่ปราสาทพระวิหาร ที่เป็นมรดกโลกเนี่ย คุณยิงมาได้และคุณหาว่ามีรถถังที่นั่นแต่พวกสื่อข่าว บี บี ซี ของ ฝรั่งมาแล้วบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่มันก็ไม่มีนะครับ คุณก็สร้างมาเองพูดกล่าวหาทหารกัมพูชาเองนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไทยถูกกระทำนะครับ กัมพูชาถูกกระทำแล้วกระทำมากซะด้วย ยังไม่นับ cluster bomb ที่ก็ห้ามไม่ให้ใช้ ทหารคุณก็เอามาใช้ ระเบิดฟันพิษ ทหารคุณก็เอามาใช้ กับกัมพูชานะครับ <laughs> อันนี้มันเป็นการบิดเบือนหรือเปล่าครับ ท่านรัฐมนตรีครับ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนะครับ และท่านพูดในบนเวทีโลกนะครับ อันนี้ไม่ใช่บิดเบือนนะครับ มันเป็นความจริงและก็มีหลักฐานให้นานาชาติ เราก็ได้เอาหลักฐานนี้ไปฟ้อง คุณก็หาว่าเอาแต่ฟ้อง เอาแต่ฟ้อง แล้วไม่ฟ้องอ่ะ คุณก็กล่าวหาบิดเบือนมาตลอดแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าไม่หาคนที่สามมาให้ช่วยดูอ่ะ คุณก็ขาวเป็นดำดำเป็นขาว เพราะว่าคนประเทศใหญ่กว่าเรานี่ ใช่ไหมครับ คุณก็บิดเบือนได้มาตลอด เอาความดีใส่ตัว ความชั่วให้คนอื่นตลอด แต่ผมไม่นึกว่าท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์จะตามพวกคลั่งชาติจำนวนเล็กๆของไทยได้ด้วยเหรอครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับ คุณมีความรู้ต้องเอาวิชาการ ต้องเอาความรู้ ต้องเอาความจริงมาพูดสิครับ นะครับ ขอบคุณครับ